ใครนั่นน่ะ ใครคะ บ่อยวะ
โอ้โทษครับ
โอ้ย
เออ ว่าจะมาเตะเขาเนาะ
สมุสมุมีสระน้ำไม่รอดค่อย
<laughs>
สวย สวยมาก จำมาเด้อ ลายเดิมลายเดียวเนี่ยลายนี้เลย เดี๋ยวเขาก็ตีลูกเขาออกเอง
โอ้ตรงสุดยอดเลย เก่งมากตรง
ตี
ตี <laughs> ตีตี
รอด อะตอม โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออีกสี่ลูกหรอก
ตีลูกตัวเองออก ตีลูกตัวเองออก
ไปสามเลยคราวนี้เราเนี่ย
อันมา กรรมการรับ
กรรมการครับ
มาดูมาดูมาดูไม่เป็นไร
ลูกเครื่องได้เอากุ้งมา
ได้อยู่แล้วเนี่ย
เอากุ้ง
แต้มตอนนี้เท่าไหร่ครับลิน บ้านบ้านใหม่สีแดงเหรอครับยิวบ้านบ้านใหม่สีแดงเหรอ
ครับต้นเป็นสีแดง
แล้วแล้วเกมเท่าไหร่ครับเกมเท่าไหร่
ไม่รู้ครับผมเพิ่งมา
แต่ว่าเซตเดียวใช่ไหม แข่งเซตเดียวเนาะ เอ้ยครูครับแข่งเซตเดียวเหรอครับนี่
ค่ะสิบสามแต้ม
อ๋อสิบสามแต้มเซตอ๋อเหลืออีกแต้มเดียว
ค่ะ
เข้าใจละบ้านใหม่ตามหลัง โอ้เข้าดีมากครับเฟสเก่งมาก จิ๊บจิ๊บแปดแต้มนะจิ๊บจิ๊บ <laughs> สู้ๆครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละ
สันติ สันติฟาดออกสันติ
สันติก็เก่งนะเนี่ยสันติ เมื่อวานปิงปองแกแพ้ครับแต่แกเก่งนะ
อืม
โอ้เก่งมาก เก่งจริง
ตีออกให้
ๆตีตามใจสั่งเลยอ่ะ
มูได้บ้าง
โอเค เข้าลึกๆติดแกนเลยยิม โอ้ยิมเก่งมากครับ เก่งมาก very good you so good ยิม ตีอีก ตีอีกลูกหนึ่งโอ้ ตีออกสองลูก you so good สันติ เพจเข้าอีก
ไม่แต่ยังยังหกอยู่เหลือเจ็ดแต้มเองหกต่อศูนย์
ตามตาม ตรงตรงตาม
แต้มเดียวเนี่ยเอาให้ได้ผู้ชายแต้มเดียวนะ
แต้มเดียวก็บ่ได้ได้แต้มเนาะ
ผู้หญิงนำหกต่อศูนย์
ประมาณสิว่างบ่
มันก็โยนใกล้เนาะ
ปล่อยปลายมือไม่อยากอยากให้มันตีปลายมือลูก
แค่นี้ก่อนสอนก่อน
แต่มันยังยึดไม่ได้
โยนแต่งให้ตรงใกล้โทษ
มาแล้วต้อม
ของไปโยน
โอ้เปลี่ยนแล้วไหม
คือกับ